แล้วก็ดูที่บัญชีด้านล่าง บัญชี มันจะเป็นลิงก์รหัสของเรา ก็กดปิดกัน กดบัญชีเข้าไป กดบัญชีเข้าไปแล้วเราก็จะเห็น คิว อาร์ code ตรงนี้กดเข้าไปได้เลย แล้วเราก็จะเห็นคำว่าแชร์ลิงก์ที่เป็นลูกโซ่ตรงนี้ก็กดเข้าไปได้เลย นี่คือการคัดลอกลิงก์เพื่อเอามาใส่ใน ไลน์ OA ของเรา อ่า อันนี้ก็ยกเลิกไปก่อนนะคะ เราแชร์ลิงก์แล้วเราก็ย่อหน้านี้เก็บไว้ แล้วเราก็มาที่ ไลน์ OA ของเรา ที่เราจะเอาลิงก์มาใส่ในข้อความต่างๆของเรา อ่า กดเข้าไปที่ข้อความทักทายเพื่อนใหม่ อ่า ตรงส่วนนี้เราไม่ต้องไปทำอะไรมันนะคะ กากระบงกากบาทอะไรมันก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน เพราะว่าเขาเซตค่าอะไรไว้ให้เราหมดแล้ว อ่า เราก็จะมาเปลี่ยน เปลี่ยนตรงนี้ อ้าว ใช่ไหมเนี่ย ลิงก์เรา อ๋อ ตรงนี้ค่ะ นี่ลงทะเบียนลิงก์เรา มีอยู่ตรงนี้ แล้วก็ลบลบลบพวกนี้ออก ได้เลย นี่เดี๋ยวเพนจะลบนะ ลบออกได้เลย ตรงไหนที่เป็นลิงก์รับสมัครของเราที่เขาให้ใส่เราเอามาใส่ได้เลย แล้วก็ลิงก์เนี้ยเราจะใส่เป็นบรรทัดเดียวโดดๆ เราจะไม่ใส่รวมตัวหนังสืออย่างอื่น ถ้าใส่รวมตัวหนังสืออย่างอื่น ลิงก์เราจะกดเข้าไปไม่ได้ โดยการกดค่ะ เดี๋ยวย่อนะคะ กลับไปใหม่ ตะกี้นี้ผิดพลาด อ่า แล้วก็กดเปิดหน้านี้ที่เราจะใช้งาน แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ แชร์ลิงก์ อ่า แชร์ลิงก์นี่ แล้วก็กดเอามาไว้ที่ไลน์ก่อนก็ได้ เอามาวางไว้ที่ไลน์เราก่อน สมมุติเราฝากไว้กับ กับลูกเรากับแฟนเราอะไร แล้วก็ฝากวางไว้กับเขาก่อนก็ได้ ก็แชร์ไป แชร์ไปเสร็จแล้วก็กดไปเปิดหา เปิดหาที่เราแชร์ไว้ตะกี้นี้เราก็มาเอาตรงนี้ กดเปิด กดเปิดเสร็จแล้วก็กดคัดลอก คัดลอกบางส่วน อ่า แล้วกดคัดลอก คัดลอกเสร็จแล้วก็มาเปิดหน้าที่เราจะเอาลิงก์ไปวาง โอ้ย ปัดไป นี่ นี่ แล้วก็มากดแช่ไว้ แล้วเราก็กดวาง มันก็มาแล้วค่ะเนี่ย แล้วกดบันทึกด้วย ทำอะไรกับมันไปบันทึกไว้ให้หมด ทีนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็เช็คว่าตรงไหนที่ให้ใส่ลิงก์อ่ะ เราก็ไปเอามา Copy แบบตะกี้เนี่ยเอามาวางไว้ มาใส่ไว้ เช็คดูตรงไหนที่ให้ใส่เป็นลิงก์รหัสเรา เราก็ใส่ไป เรียบร้อยค่ะ ส่วนว่าเราจะเอาลิงก์ของเราจากตรงไหน ก็ดูที่เพิ่มเพื่อน หมาย อันนี้หมายถึงลิงก์ของ ไลน์ OA ที่เราจะเอาให้เพื่อนนะ ไม่ใช่ลิงก์ดรอปริช ลิงก์ ไลน์ OA แล้วก็มากดตรงนี้ เนี่ย เนี่ยคือลิงก์ของ ไลน์ OA เรา เนี่ยเราก็กดคัดลอก กดคัดลอกแล้วเราก็ไปแชร์ ตาม ไลน์ ตามแชท ตามอะไรได้เลย ส่งให้เพื่อนได้เลย ก็เสร็จสิ้น แค่นี้ไม่มีอะไร